ตื่นเช้าขึ้นมาเบิ่งเนี่ยค่ะ มื้อนี้สิเดินทางไปที่บ้านกูดเนาะค่ะ แต่ว่าพระเอกของข่อยค่ะ <laughs> ที่รักของข่อยพูนน่ะ ไปงมอยู่แต่แนวเดียวอยู่พุ่นค่ะ วิไลก็เตรียมของเตรียมหยังแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะวิไลก็เตรียมของเตรียมหยังแล้วเรียบร้อย นั่นล่ะค่ะวิไลก็เตรียมของเตรียมหยังแล้วเรียบร้อย แต่ว่าวิไลก็ถ่าเนาะวิไลเดินออกมาถ่าพ่อใหญ่ เพราะว่าหยังค่ะฮู้บ่อันออกมาเล่นโดม พอวิไลก็จัดของเตรียมของใส่กระเป๋าเพื่อที่จะเอาอันของใส่กระเป๋าแล้วบัดนี้ อันออกมาเล่นโดมพี่น้องค่ะ ออกมาเล่นโดมออกมาเล่นได้จังใด มาเล่นโดมบ่มีโทรศัพท์ <laughs> ลืมโทรศัพท์ล่ะค่ะวิไลก็อันลอยขึ้นมาอันเทิงระเบียงบาร์เขาเจ้าเนาะขึ้นมาถ่ายมุมทั้งเทิง ลอยขึ้นมาเทิงบาร์เขาเจ้าขึ้นมาถ่ายมุมทั้งเทิงพี่น้องค่ะแต่ก็ไม่ได้งามอะไรมากมายหรอกมันก็ต้นมะพร้าวมันบังนะคะเนาะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่บ้านกูดเนาะค่ะประจวบคีรีขันธ์เนาะค่ะจากชุมพรไปที่บ้านกูดก็ประมาณ เกือบ200กิโลละค่ะพี่น้องค่ะ200กว่ากิโลแล้วเนาะประมาณนั้นวิไลกับบ่ฮู้มานี้ การ plan การเดินทางว่าสิพากันนั่น ไปพักที่บ้านกูดแล้วก็สิพากันไปพักอยู่หัวหิน แต่ไปไปมามาเนาะค่ะเนาะไปไปมามาเราเปลี่ยนใจอีกแล้วค่ะ <laughs> เราจะไม่ stop ที่หัวหินนะคะพี่น้องคะเราจะไม่ stop ที่หัวหินเราจะไปที่ ออกจากบ้านกูดแล้วแล้วอยู่บ้านกูดแล้วแล้วเราจะ เข้ากรุงเทพเนาะค่ะเข้ากรุงเทพแล้วที่นี่ จะเดินทางไป สารคามเลยเนาะค่ะบ่ได้พักที่หัวหิน หัวหินบ่พักค่ะ เพราะว่าวิไลว่าจักสิไปพักแค่หยังเฮาก็ไปเดี๋ยวซะว่าใกล้สงกรานต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะซะว่าใกล้มื้อใกล้เว้นรถมันสิหลายอีกอย่างหนึ่งสงกรานต์มันก็หยุดกับ มันติดกับวันเสาร์อาทิตย์แล้วบัดนี้มันก็สิหยุดชดเชยมันก็สิหลายมื้อเนาะค่ะมันก็สิเลื่อนไปเลื่อนเข้ามาไปอีกแล้วก็คนมันก็สิหลายไปอีกเพราะว่าคนหยุดยาวเนาะคนหยุดยาวรถมันก็สิหลาย ชีวิตประจำวันของพญายมักช่วง holiday ชีวิตประจำวันของมักช่วงอ้วนเหลา <laughs> อย่าโดนเด้อเฒ่าเด้อ นั่นแหละค่ะช่วงเช้าก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะหาดพี่น้องค่ะวิไลใส่เบิ่ง หาดช่วงเช้าก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะเมื่อวานมีแต่วิไลกับพ่อใหญ่อีหลีเมื่อวานวิไลกับพ่อใหญ่นั่งอยู่หั่นสองคนนอกนั้นหาดสิโล่งโจ้งไปจั่งซี้ล่ะพอแต่4 โมงแลง5 โมงแลงเขาเจ้าก็เตรียมครอบครัวออกมานั่งกินตอมอแต่แม่นำฮ่มไม้ฮ่มไหลเต็มจนว่าค่ำพู้นล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นโล่งๆโจ้งๆนี่ล่ะถ้าสิมีคนแหน่ก็มีแต่ฝรั่งตาน้ำเข้าล่ะหนึ่งพ่อใหญ่มัก <laughs> การที่นอนอยู่ใต้ต้นบักพร้าวนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะระวังเด้อบักพร้าวสิหล่นใส่หัวเด้ออีหล่า <laughs> นั่งรอพ่อใหญ่เหงื่อแตกพักๆแล้วค่ะ จนบอกพ่อใหญ่ว่า <laughs> เมื่อวานฉันสิไปรออยู่โรงแรมนั่นล่ะว่าซั่นเพราะว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวฉันเอาอันเครื่องโดรนลงแล้วว่าซั่นพี่น้องคะนั่นเอาลงแล้วเพราะว่าเล่นแค่บอกให้เล่นแค่หมดแบตอันเดียวเนาะค่ะเนาะแบตอันเดียวก็บ่หมดก็เอาลงมาอย่าฟ้าวอันเล่นโดนว่าซั่นแล้วเพราะว่าเพิ่นสิลงไปอาบน้ำเนาะค่ะลงไปเล่นน้ำทะเลพี่น้องคะวิไลจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเนาะค่ะเป็นเรื่องของการที่จะไปเที่ยวเขื่อนรัชประภาเด้อค่ะพี่น้องคะการไปเที่ยวเขื่อนรัชประภาถ้าเราไปกับกรุ๊ปมันก็ เขาก็ นี่บ่แม่นแบบว่ามาเฮ็ดให้เขาเจ้าเสียธุรกิจเด้บ่แม่นในการที่เราเป็นลูกค้าในการที่เราไปนั่งหรือว่าในการที่เราไปเที่ยวในการที่เราไปล่องเนาะค่ะวิไลมาแนะนำหากว่าเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าที่พาแฟนหรือพาเพื่อนๆไปกับวิไลขอบอกว่าถ้าการที่เรามา 3-4 คนแล้ว 5-6 คนหรือว่าจั่งใดที่ถ้าเราการที่เราไป private เนาะค่ะเนาะเราไป private มันจะถูกกว่าเนาะค่ะพี่น้องคะมันจะได้ดีกว่าวิไลกับพ่อใหญ่มาเสียตรงที่ว่าเสียรู้เนาะค่ะวิไลกับพ่อใหญ่มาเสียรู้ตรงว่าวิไลกับพ่อใหญ่เสียคนละ 1,740 บาท นี่ไปจอยเด้ค่ะไปจอยกับกลุ่ม เขาบวกเอาหมดล่ะค่ะไปจอยกับกลุ่ม 1,740 บาทสองคนก็ 3,000 กว่าเนาะค่ะ 3,400 เกือบ 3,500 แล้วนะ not เกือบ3อีก20ก็ 3,500 พี่น้องคะแล้วบัดนี้ อันจั่งใดนั่นน่ะว่า จั่งใดก็ไป private ดีกว่าพี่น้องถ้าไปนั่งซื้อตั๋วจอยหรือว่าเราไปหรือเราไป private แล้วถ้าเราไม่ไปซื้อกับอันที่พักที่ของโรงแรมนะคะเราก็ไปซื้อที่ท่าเรืออันค่าเรือแค่ถ้าเหมาลำเนาะไป 2,500 เองพี่น้องคะ2,500 เราจะไปกันกี่คนก็ได้เราไปกัน private เนาะค่ะเนาะถ้าไปจอยกับเขาเสียรู้วิไลกับพ่อใหญ่ไปจอยกับเขาเจ้าไปจอยซ้ำเป็น private เฮาซื้อเรือเฮาจองเรือไปแค่ <laughs> กวนข่อยพ่อใหญ่
Good morning.
<laughs> มากวนข่อย
สวัสดีครับ
นั่น <laughs> เฮา เบิ่งเรามากวนข่อยแล้วเราสิลงไปเล่นน้ำแล้วกวนข่อย <laughs> ไปเกน swim
สวัสดีครับ
<laughs> อัพลืมปิดไฟหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้ว อันสามคนละ1,700เนาะค่ะเนาะคนละ1,740 บาทเหลืออีก20 บาทก็สิ3,500แล้วสองคนเนาะค่ะบัดนี้ก็พอดีกับมีคนอยู่โรงแรมเนาะค่ะไปจอยนำกันไปจอยนำกันแล้วก็โรงแรมเขาก็ถามว่าพร้อมก็มาถามวิไลว่าพี่ไปซื้อหยังเฮาวิไลก็บอกตรงนี้ตรงนี้เขาเจ้าก็ว่าก็ไปด้วยกันว่าซั่นว่าเดี๋ยวหนูฝากไปด้วยนะเขาก็โทรไปซื้อตั๋วราคาเดียวกับที่วิไลไปก็เพิ่มจากวิไลกับพ่อใหญ่3,500เนาะค่ะ3,400พี่น้องคะ3,400 3,480 บาทเนาะค่ะเนาะ3,480 บาทวิไลตกเด้อค่ะวิไลบ่ได้จบอันมหาลัยเนาะค่ะบ่ได้หัวไวประมาณเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขก่อน <laughs> เดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขก่อนเนาะ 31740เนาะค่ะเนาะ3คนจ่ายไป5,220ของวิไลเนาะค่ะเนาะของวิไลกับพ่อใหญ่3,480 บาทบวกของเพิ่นนั่นอีก1,704 1,700 1,780พุ่นน่ะ5,000กว่า5,200พี่น้องค่ะ5,200นี่เฮาได้เรือฮอด2ลำพุ่นไปแบบ private เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ถึงบอกว่ามันเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มีพี่คนหนึ่งเพิ่นเป็นว่าเพิ่นเป็นคนสุรินทร์เพิ่นเป็นไกด์ล่ะค่ะเพิ่นเว้าด้อยได้เพิ่นก็เลยบอกว่าทีหลังอ่ะถ้ามาน่ะถ้าจะมาแบบ private น่ะมาหาเรือมาจองเรือถ้าจะแบบจองไว้ก่อนก็มาจองตรงนี้ก่อนสมมติว่าถ้ามาจองก่อนหรือว่าจองมาเนี่ยก็มาจองไปแค่200แค่2,500 2,500คุณจะมา5คน6คน10คนคุณก็จอยกันว่าซั่นว่าโอ้ยมันก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะการที่ไปเที่ยวเขื่อนรัชประภาวิไลกับพ่อใหญ่จ่ายกับซ้ำว่า2คน3คนกับเพื่อนข้างห้องกับซ้ำกับ5,000กว่าได้เรือฮอด2ลำพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเอาล่ะค่ะความรู้ไผความรู้มันเนาะค่ะเนาะหากจังใดถึงว่า1เราไป private มันก็ดีเราได้แบบว่า มัน เราไปหนึ่งเราไป private มันก็ดีเราได้แบบว่าถ่ายรูปถ่ายอิหยังถ่าย ตามอารมณ์ที่ของเราเป็นเนาะค่ะเนาะการไปจอยกับเขาการไปจอยกับเขาคิดว่าถูกแต่มันไม่ถูกมันแพงกว่าที่เราไป private อีกจำเอาไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวิไลกับพ่อใหญ่เป็นบทเรียนแต่ว่าเราจะไปอีกครั้งอยู่ค่ะเราจะไปอีกเพราะว่าพ่อใหญ่นี่เที่ยวบ่ทันหมดเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันมีหลายจุดหลายหม่องที่ว่าพ่อใหญ่บ่ทันได้ไปเพราะว่าการที่เที่ยวเขื่อนรัชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานเนาะค่ะเขื่อนเชี่ยวหลานอิหยังนี่ล่ะแล้วก็ มันมีหลายหม่องหลายจุดที่การล่องเรือไปอันนี้เขาพาไปหม่องอีกแค่จุดหนึ่งเนาะค่ะไปอีกทางโซนหนึ่งมันก็จะมีหลายโซนไปพ่อใหญ่เราอยากไปเห็นหลายหม่องหลายจุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะสำหรับมื้อนี้วิไลก็สิ พ่อใหญ่ลงไปว่ายน้ำจักแป๊บนึงพ่อใหญ่ก็สิขึ้นมาขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้วิไลเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาเที่ยวด้วยกันกับวิไลทุกคลิปทุกคลิปทุก การเดินทางเนาะค่ะ เราเปลี่ยนแผนเนาะค่ะวิไลกับพ่อใหญ่เปลี่ยนแผนว่าหนึ่ง ถ้าเราไปวันที่ 11 12 รถมันก็จะเยอะเนาะค่ะ นำถนนหนทางรถมันก็จะเยอะ เพราะว่ามันเป็นเทศกาล มันใกล้สงกรานต์เนาะค่ะเนาะ วิไลกับพ่อใหญ่ก็สิไปพักที่บ้านกรูดก็ประมาณ 3-4 คืนเนาะค่ะ แล้วจากนั้นเราจะตรงดิ่งเข้าไปที่กรุงเทพฯ เพราะว่าลูกชายน่ะจะบ่ให้ไปฮับที่บ่อวินค่ะ ลูกชายจะมากรุงเทพฯ มาอยู่ มากรุงเทพฯ มาบ้านญาติอยู่กรุงเทพฯ แล้วก็รออยู่กรุงเทพฯ วิไลกับลูกกับพ่อใหญ่ก็สิ กับวิไล โอ้ย เว้าผิด วิไลกับพ่อใหญ่ก็ออกจากบ้านกูด ก็จะไม่พักที่หัวหินเนาะค่ะ การพักที่หัวหินเราก็ตัดไปดีที่ว่าบ่ทันได้จองเนาะค่ะเนาะ เรามาดูมื้อดูเว็นแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งมื้อเบิ่งเว็นเบิ่งเวลา เบิ่งมัน เบิ่งวันตรงวันที่แล้วมันบ่โอเค เพราะว่ารถมันสิหลายเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่พักอยู่หัวหิน ออกจากบ้านกรูดก็จะตรงดิ่งเข้ากรุงเทพฯเนาะค่ะ เข้ากรุงเทพฯไปฮับลูกอยู่กรุงเทพฯ แล้วก็ไปบ้านเฮาที่สารคามเลยค่ะ พี่น้องคะ เราเจอกันใหม่ พ้อกันใหม่เนาะค่ะ หลังจากที่พาพ่อแม่พี่น้องเที่ยวที่เมืองไทยให้สุดสนุกหนำใจแล้วนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวยุโรปด้วยกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปตะล่อนตะล่อนประเทศใดค่อยว่ากันไป หลังจากเที่ยวไทยแล้วก็จะไปเที่ยวยุโรปต่ออีก 2 เดือนเนาะค่ะเนาะ อีกเดือนหนึ่งก็จะพักแค่อยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาพ้อกันใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ รักนะจุ๊บๆ พ่อใหญ่ไปว่ายน้ำ บ่ได้มาจุ๊บๆนำค่ะ